จอง ALQ ชลบุรีได้แล้วนะ ถ้ากลับไทยจ่ายค่ากักตัวเอง จากหน้าจอนี้ที่รัฐบาลจัดให้ในกรุงเทพและชลบุรีเท่านั้น อ้างอิงตามนี้นะครับ จองประเภท ALQ ได้แล้ว ครับก็คือพิสูจน์ด้วยหน้าจอที่สอบถามสถานทูตก่อน อันนี้ที่แฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีคนที่จะกลับไทยแบบจ่ายค่ากักตัวเองและลงเครื่องบินที่สนามบินสุวรรณภูมิ จอง ALQ ที่พัทยาได้ไหมครับ เคยได้ยินว่าจองได้แต่ ASQ ที่กรุงเทพ ALQ ย่อจาก Alternative Local Quarantine จองที่พัทยาได้แล้วครับแล้วก็ confirm ด้วยสถานทูตไทยในประเทศอื่นนะครับ เมื่อกี้เยอรมนีอันนี้เนเธอร์แลนด์นะครับ ก็เหมือนกันครับ ตอนนี้พัทยาได้แล้วครับ เพิ่งขยายเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว คืออันนี้พูดตอนวันที่ 2 พฤศจิกายน ก็คือเพิ่งปลายตุลานี่เอง เพิ่งจะอนุมัติ อันนี้ที่สต็อกโฮล์มสวีเดน ตอนนี้จองได้แล้วค่ะ ทางการเพิ่งอนุญาตไม่นานนี้ หากลงที่สุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้เท่าที่มีข้อมูลที่พัทยาตอนนี้ ALQ สำหรับคนที่ลงเครื่องที่สุวรรณภูมิ สามารถเข้าพักได้ที่โรงแรมเบสเบลล่าค่ะ คือตอนนี้มีหลายโรงแรมแล้วนะ เมื่อก่อนนี้มีแต่โรงแรมนี้โรงแรมเดียวนะ ตอนนี้มีหลายโรงแรมมากขึ้นแล้ว ก็อ้างอิงนิดนึงที่มาของหัวข้อนี้เนี่ย เพราะว่าวันก่อนเราพูดถึงว่าคนไทยที่จะกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมแล้วก็นี่คือสถานทูตไทยในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขามีประกาศ ซึ่งมันมีลิงก์เนี้ยที่ชี้อยู่เนี่ยนะ แล้วตรงท่อนเนี่ยข้อ 3 เนี่ยก็คือใบยืนยันการจองที่พักสถานกักตัวทางเลือก แล้วเราจะจอง ALQ คือ Alternative Local Quarantine ได้ยังไงบ้าง นี่คือเว็บไซต์ของศบคนะครับ ที่ไว้หาโรงแรมกักตัวนะ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็เนี่ยจิ้มตรงรูปนี้นะครับ มีคำว่าเนี่ยคำนี้เลยนะ Alternative Local Quarantine เสร็จแล้วมันจะมีให้เลือกที่ชลบุรี แต่ปรากฏว่าช่วงนั้นเขายังไม่ให้ไง ตอนนี้คือได้ละ ตอนนี้มี 3 ที่แล้วนะ ตอนก่อนหน้านี้มีอยู่แค่ข้อ 1 อยู่ที่เดียวเอง พอเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มที่เนี่ยตรงพวกนี้นะเป็นรูปภาพใบโฆษณาไง โรงแรมนี้นะ ใจดี เคยถามไปแล้วใจดี ราคาก็ตามนี้เลย แต่ว่ายังไม่รวมค่ารถรับส่งนะ ตรงเนี้ยข้อ 4 เนี่ย ถ้าเกิดมาจากสุวรรณภูมิก็คิดเพิ่ม 2,000 บาทต่อคน ก็ไปไกลนี้เนาะ ถูกสุดแล้วใน 3 ที่นะครับ แต่ว่ายังไม่รวมค่ารถรับส่ง ก็คือ 15 คืนนะ ที่เขาบอก แต่ว่าอีกอันนึงคือ Hotel J Resident เนี่ย 44,000 แต่คนไทยลด 5% ก็จะเหลือเกือบ 42,000 แต่ว่าไม่ได้บอกเรื่องรถรับส่ง ก็คิดว่าน่าจะฟรี แต่ว่าข้อสังเกตคือ ตรงนี้ทำไมเขาถึงบอกว่า 14 คืน เมื่อกี้คือ 15 คืน หมายความว่าโรงแรมนี้คือเขากักน้อยกว่าเหรอ เพราะว่าอย่างที่บอกกัก 14 คืนรวมแล้วก็ต้องบวกวันที่ลงเครื่องด้วยก็ต้องเป็น 15 ใช่ไหมอันนี้คือบวกวันที่ลงเครื่องด้วยแค่ 14 คืนเหรอ เพราะว่าถ้าเป็นใครก็ต้องอยากกักน้อยอยู่แล้วถูกไหมจะได้รีบกลับบ้านอ่ะ จากโรงแรมของใน ASQ ในกรุงเทพที่เราเคยดูมาทั้งหมดนะ ก็จะเป็น 15 คืนทั้งหมดเลย นี่คือข้อสังเกตว่าทำไมมีอยู่โรงแรมเดียว Hotel J Resident ที่ แค่ 14 คืน ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีประสบการณ์อะไรก็สามารถแชร์ที่ใต้วิดีโอของเราได้ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ